กับถนนลาดยาง
ตัวใหญ่มันต้องถึง
ก็ปูมือเลยนะ มันก็รู้
ดูว่าอ่างอะไรวะ
แม่งว่าสายยางคนไหนมันนี่แค่ว่า
มองไม่เห็นเรื่องบนหลังคาเนาะกล้องมันซูมได้หน่อย แต่ก็สวยเริ่มสวยแล้ว ดู background แต่ถอดเสื้อด้วย ถ่ายรูปไปลงต่างประเทศ
เรียกอะไรเนี่ย
ถ้าเห็นแต่ช่วงหลังคาคงว่าเป็นวัดแหละ
คุณต้องใจนี่ขาดิ
อืม
คุณขึ้นพ้นนั่นมาเดี๋ยวเห็นเขาบอกหรือเปล่า
ไม่ท้า
โอ้
ผมบ่อยแต่ออกอยู่
ขึ้นไปแค่ไงละการก็ลือเบิดเลย
ก็นั่น
แม่แล้วหรอ
ที่หลงมันโปะ เห็นเขาพอวอ มันจะขึ้นขับมาบ่ายตรงนี้มันก็ไม่ขับพาเขาเตียงร้านไอ้ตัวนั้นก็เดินอยู่ตรงนั้น
พี่ผอมไปไหนวะ
โทรศัพท์เสียใช้ได้ยังน่ะ
ถามว่าอยู่ในตลาดร้านค้าอยู่ก็ร้าน
หลังใหญ่กันเนาะถ้าดูงี้เนาะ
แล้วไม่เหมือนกันทำแล้วตอนนี้ เอ้น้อง นั่นไปนั่นมายิงรู้แล้วสมทำที่เราขายของฝรั่ง โอ้ยเนี่ยปากนี่จะโอ๊ะปากว่าทำอะไรก็จะขายขายหมด
หนนจะชอบขายอ่ะ จะชอบพูด
ขายแล้วก็เมืองนอกอะสมบอกไปนั่งจำเสียวเนี่ย มานั่ง
มองไม่ต้องมีห้องเดี๋ยวโล่งไปเลยนี่คือศาลาเลยเนาะ
อืม